เฮ้ย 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 สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี่ FC คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมช่องเดินป่านาเปด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้เรามาเข้าป่าเหมือนเดิมเลยนะคะ มาคนเดียวเช่นเคยเลยค่ะพี่ๆครั้งที่แล้วเนี่ย ที่ออกมานะที่เนี่ยพี่ๆออกมาเจอเป็น กุมารดำนะไม่รู้พี่ๆ FC จำได้อยู่หรือเปล่าเนาะ กุมารดำวันนี้ออมกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ว่า จะมาเอาน้ำแดงมาให้น้องนะคะพี่ๆซึ่งออมก็เตรียมน้ำแดงมาเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะเจอน้องหรือเปล่านะคะ ทุกคน เรามาตามคำสัญญาเนาะเขาให้โชคถึงมันจะไม่ถูกไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยเขาก็ยังให้นะพี่เขาก็ให้แล้วก็ เขาขอแค่น้ำแดงแค่นั้นเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะเริ่มออกเดินทางวันนี้แหละ ตอนนี้แหละพี่ๆก็ใครที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับกุมารดำสามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้นะคะ กุมารดำนะคะพี่ๆ เป็นเด็กตัวสีดำนะคะ มาขอน้ำแดง แลก บอกโชคแลกน้ำแดงนะคะ ทุกคน ไม่แน่ใจว่าน้องกุมารดำกับไอ้น้องอีกคนนึงรู้จักกันหรือเปล่านะ เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักกันนะคะ ทุกคนแต่ตัวเท่าๆกันเลยนะคะ เป็นเด็กนั่นเองโอเคไปเดี๋ยวเริ่มออกเดินทางไปหาน้องกันจะได้เอาน้ำแดงไปให้น้องนะคะ ทุกคนไป เออรู้แล้วลืมอะไร ออมว่าจะเอาอันเนี้ย ทำไมตรงนี้มันเป็นสามแยก คุ้นๆนะแถวเนี้ย มีคนมาขุดอะไรสักอย่างตรงนี้ ก็ วันนี้มาเดินป่าคนเดียวเนี่ยเพราะว่าพี่แฟนเล็กเขาไปส่งของเนาะต้องแยกย้ายกันไปพี่ ให้พี่แฟนเล็กไปส่งของให้เมื่อคืนเราก็แพ็คของกันก็ เช้ามาพี่แฟนเล็กก็จะไปส่งแล้วพี่แฟนเล็กก็จะตามมาทีหลังเนาะ ออมก็จะไม่ได้รอนะพี่ๆเพราะบางทีเราไปด้วยกันตลอดไม่ได้นะเพราะว่าพี่แฟนเล็กเนี่ยเขาก็ต้องช่วยงานที่บ้านด้วยบางที ไปไล่ไป กรอกน้ำให้พ่อที่ไร่ไป ช่วยงานที่ไร่บ้างส่วนออมเองเนี่ยก็ ต้องเดินแยกกับพี่แฝดเล็กบ้างเพราะว่า ถ่ายด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะทุกคนยอดวิวมันดูดกันนะหมายถึงว่าสมมติว่าถ่ายด้วยกันไปไหนด้วยกันตลอดเวลาคนดูเขาก็ ดูของช่องนี้มาแล้ว อีกช่องหนึ่งก็จะไม่ดูมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะแต่สำหรับบางคนก็อาจจะดูทั้งสองช่องก็มีนะคนที่สนับสนุน support เรา ดูทั้งสองช่องก็มี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลย ออมก็เลยคิดว่าออมเดินป่าคนเดียวออมรู้สึกว่า มันคล่องกว่านะแล้วก็ บางทีก็เกรงใจพี่เขาเนาะถ้าต้องแบบ ไปด้วยกันตลอดบางทีพี่เขาก็นะแบบ ต้องไปช่วยงานที่บ้านก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เขาสะดวกแล้วบางทีเขาก็ไปเองคนเดียวเขา ทางตรงนี้มันไม่สุดเลยนะพี่ๆเนี่ยออมเดินไปเรื่อยๆเจอน้องกุมารดำนั่งตรงโขดหินนะ กำลังส่องอยู่ว่ามีเห็ดหรือเปล่า ก็ถ้าใครอยากเห็นคลิปเราไปคนเดียวบ่อยๆ เห็นคลิปเราไปคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆสามารถเข้าไปชมได้ที่ช่องคู่นั่นเองนะคะ ช่อง L&A เฮ้ยเจอเห็ดอะเห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดอะไรอะ ไม่น่าจะใช่เห็ดโคน เป็นดอกสีขาวนะ เฮ้ยตรงนี้ก็เห็ด ทำไมนะพี่เหมือนหนูเจอเห็ดเลย วันไหนไม่ได้มาหาเห็ดเราก็จะชอบเจอเห็ดนะ เห็ดเมา เห็ดเบื่อ อันนี้เห็ดอะไร เห็ดเมาเหรอ เต็มเลย เห็ดเมาเต็มเลย เห็ดอะไรไม่รู้นะคะพี่เต็มเลย คล้ายๆกับเห็ดโคนเลย โอ้เต็มเลย มันเป็นคล้ายๆเห็ดโคนนะ แต่มันคือเห็ดอะไรไม่รู้ เต็มเลยนะ นี่ เสียงใครอ่ะ มันเหมือนเห็ดโคนนะ แต่มันไม่ใช่เห็ดโคนนะหนูมองมาหนูเจอ เต็มเลย ดูดิ หนูมองมามันสะดุดตาเลย มันขาวกระจายเลย แต่ได้กลิ่นเห็ดนะ พี่สังเกตไหมว่า ตั้งแต่หนูมาถ่ายคลิปในป่าหรือว่ามาเดินป่า พี่แฝดเล็กหรือใครๆเนี่ยเวลามาเดินป่า จะไม่ค่อยเห็นสมิงแปลงกายเป็นอ๋อมนะ เคยสังเกตไหม เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย สมิงจะชอบแปลงกายเป็นพี่แฝดเล็กบ้าง พี่แฝดใหญ่บ้าง น้องกีบบ้าง คนนั้นคนนี้บ้าง น้องต้นไม้บ้าง ก็ยังเคยโดน แต่อ๋อมคือสังเกตมานานแล้วอ๋อมรู้สึกว่า ตั้งแต่พวกพี่แฝดไปเดินป่านะ ไม่เคยเห็นสมิงแปลงกายเป็นอ๋อมนะ อ๋อมเชื่อว่า เหมือนสิ่ง อุ้ย เจอกลุ่มเห็ดอันนี้ทุกคนเดี๋ยวออมถ่ายให้ดู เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุ้มครองดูแลออมอยู่นะ ก็เลยแบบทำให้สมิงมันแปลงกายเป็นออมไม่ได้นะ มันความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่ คุณดู กลุ่มเห็ด <laughs> เห็ดเม่า ขอไปถ่ายรูปแป๊บ ดีใจนะที่สิ่งชั่วร้ายมันเข้าไม่ถึงเราเนาะพี่ๆแบบสมิงมันแปลงกายเป็นเราไม่ได้หรือมันอาจจะแปลงกายได้แต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ แต่ศีรษะเท่าที่สังเกตมานะ เฮ้ย พี่ๆทางตรงนี้แหละที่ท่านชีปะขาวเตือนไม่ให้ลงไป รู้สึกว่าออมเคยลงไปอยู่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูคร่าวๆนะทางลงมันจะลงไปอย่างนี้เลยนะตกใจหมดเลย ตกใจหินไม่แน่ใจว่าท่านชีปะขาวท่านจะยังอยู่ที่นี่หรือเปล่า แต่ยังว่าท่านเคยเตือนก็ไม่อยากจะลงไปนะพี่ มาถ่ายพี่ FC ดูคร่าวๆเสียงน้ำไหลแรงมาก น่าจะจากด้านล่างนะหนูก็เดินออกมาแล้วนะ ก็ไม่ได้เข้าไป เมื่อกี้เดินเข้าไปแป๊บหนึ่งให้พี่ FC ได้ดู ก็ชีปะขาวเนาะเตือนไว้ว่าทางนี้มันเป็นทางที่แบบว่าคนลับแลเขาเดินแล้วถ้าสมมติถ้าเราไม่ใช่คนลับแลเราจะไม่ได้หลงเข้าไปเมืองเขาหรอกแต่ว่าเราจะหลงป่าเขาที่แบบว่าออกมาไม่ได้เลยนะจนกว่าจะกี่วันกี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางต่อดีกว่าเฮ้ยทุกคนเราไม่รู้ว่ามันแกล้งตายหรือเปล่า คน หรือว่ามันหลับ ไอ้โม่งนะ มันใส่เสื้อมันใส่ คล้ายๆกับผ้าสลงแล้วก็ ที่คลุมหัว เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ดีกว่าพี่ๆ คน เฮ้ย เฮ้ย เหมือนไม่หายใจเลยนะทุกคน เฮ้ยทำไมตัวแข็งโป๊กอย่างเงี้ย เฮ้ย คนยุงกัดเขาเต็มเลยนะ พวกแมลงวันมาตอมด้วย ตาย ตัวแข็งโป๊กเลย ตายเลยนะพี่ๆ ดูดิตัวเริ่มอืดแล้วพี่ๆสังเกตดูเห็นตรงแขนไหมตรงหน้าอกเขาเริ่มบวมแล้วนะ ทุกคน ปล่อยไว้นี่แหละ ทำไงเราไม่รู้ว่าใครมาทำนะแต่ร่างกายร่องรอยไม่มีแผลนะคะทุกคน พี่ตกใจหมดเลยนะ ไม่รู้ว่าใครมา แบบทำเขาอะเนาะพี่ๆ แต่น่าจะเป็นพรรคพวกกันเองนี่แหละคิดว่าน่าจะ เกิดเหตุฆาตกรรมกันเนี่ยแหละ ตกใจ แล้วทางเนี้ยเป็นทางที่หนูต้องไปหา ไอ้กุมารดำนะคะทุกคนหนูก็เลยต้องตีกลับมาเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าทางข้างหน้าเนี่ยมีใครอยู่หรือเปล่า ตกใจมากเลย ออมเจอเวลามาเดินป่าแล้วเจอแบบเนี้ย ทำให้รู้สึกว่า ตกใจอะพี่ๆ มาเจอแบบนี้หลายครั้งแล้วแต่ก็ยังแบบ ทำใจไม่ได้อะแบบ มันยังรู้สึก ไม่ได้กลัวหรืออะไรนะคะ แต่ว่าเพียงแค่แบบ มันมีความแบบทำไมต้อง เกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ย เขานอนนิ่งอะไรพี่ๆ ตอนแรกหนูคิดว่าเขาคงแกล้งนอนหนูไม่กล้าไปใกล้ๆเนาะ แกล้งเพื่อที่จะทำร้ายเราหรือเปล่า แต่พอเข้าไปใช่ไหมพี่ๆ ตาเขาอะเหลือกขึ้นอะมันตาเขามันเหลือกขึ้นแล้ว เหมือนตายเหมือน ตาเขาอะมันยังเหลือกออมก็เลยคิดว่า ถ้าเขาจะแกล้งเราเขาคงต้องแกล้งแบบหลับตานอนหลับตาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะตาเหลือกนะ แล้วพอเข้าไปใกล้ๆไปดูตัวเขาตัวเขา ไม่หายใจนะพี่ นิ่งไม่หายใจแต่หนูไม่กล้าเอามือแบบไป ดูว่าเขาหายใจไม่หายใจนะแต่ดูก็รู้ว่าไม่หายใจแล้วอะ เพราะว่าตัวอืดนะตัวแข็งป๊อกเลยตัวแข็งแบบ ตัวบวมเลยนะพี่ๆใส่หมวกอีโม่งเราก็ไม่กล้าไปถอดดูหน้าเขาหรอกเนาะเพราะมัน ถ้าเขาได้เสียไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิ่งไม่ควรนักนะที่จะ ไม่งั้นภาพมันจะติดตานะพี่ๆโอเค ตกใจหมดเลย เดี๋ยวชาวบ้านก็คงมาเห็นแล้วมั้ง ไม่ก็น่าจะมีคนมาเห็นเราก็ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ไม่รู้จะช่วยยังไงได้ด้วยก็ ทำบุญไปให้แล้วกันเนาะ ให้ไปผุดไปเกิดดีๆนะ โอเคไปพี่ๆ เดี๋ยวยังไงหนูขอตัวเดินทาง ต่อนะคะเดี๋ยวจะกลับบ้านดีกว่าพี่ๆหนูว่าหนูน่าจะไม่ได้เจอน้องแล้ว เดี๋ยวจะทำบุญให้น้องแล้วกันเนาะพี่ๆทำบุญถวายน้ำแดงให้น้องถ้ามีโอกาสได้เจอน้องอีกเดี๋ยวก็เอามาให้น้องใหม่ได้นะคะทุกคน ใจยังหายใจยังแบบแป้วๆอยู่ โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนละกันก่อนปิดคลิปออมขอฝากสินค้า1ชิ้นให้พี่ FC ก่อนละกันเนาะใครที่สนใจกล้วยม้วนอบน้ำผึ้งนะคะถุงละ50 บาท4ถุงส่งฟรีนะคะทักเข้ามาได้ที่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะ เพจนะพี่เพจเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มหรือว่าจะ add ID บ้านเขียวนะทุกคน ID บ้านเขียว ID บ้านเขียวอะ ID ไลน์เนาะ ก็ ID จะเป็น LEK 052544นะเป็น L พิมพ์เล็ก LEK 052544แล้วก็ส่วนเบอร์โทรที่จะให้เนี่ยมันไม่ใช่เบอร์ที่เอาไว้เชื่อมกับไลน์นะพี่ๆถ้าใครเด้งไปไลน์ก็มันจะเป็นไลน์เก่านะมันจะเป็นไลน์เก่า LEK 052544ในปัจจุบันแต่ถ้า 0924405675 โทรได้อย่างเดียวนะเอาไป add ID ไม่ได้นะพี่ๆโอเคเดี๋ยวอมยังไงอมขอตัวเดินทาง กลับบ้านก่อนแล้วกันฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยเป็นกำลังใจให้อมทุกๆคลิปในการเดินทางก็ขอบคุณพี่ FC ที่เป็นห่วงขอบคุณทุกคนที่เข้ามา บอกให้ระมัดระวังขอบคุณที่เข้ามาอวยพรให้เดินป่าอย่างปลอดภัยนะคะที่ปลอดภัยทุกวันนี้ก็เพราะว่ามีพี่ FC อวยพรนะแรงบุญมันส่งกันนะคะทุกคนก็ขอบคุณที่ ร่วมมารับชมรับฟัง หนูในคลิปนี้ด้วยนะคะ ไปหนูขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะคะพี่ๆ